ก็สวัสดีคุณทุกหนูทั้งหลายด้วยนะครับ
ตื่น
มา มันเกมอะไรวะเหี้ยเฮ้ยอ้ายทำไมกูเป็นอย่างเงี้ยโอเคกลับมาสู่ระบบปกติ แล้วมันจะให้กูเราเลือกตัวไงวะ
ไม่มันเลือกกูตั้งแต่เริ่มเกมแล้วไอ้เหี้ยตั้งแต่ใน map ละอันนี้เลือกตรงนี้เว้ย
อ๋อเรื่องตรงนี้
เลือกในเกม
ไอ้สัตว์กูไม่ได้เล่นแล้วเย็ดแม่มันล็อกอะ
เหี้ย เราเข้าช้าไอ้เหี้ยไม่ได้เลย
โอ้ กูมา
ไม่ได้นัวเลยไม่ได้นัวเลย
กู เอาแอเรียลก็ได้ไหม
มาไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรเหรอวะตัวอะไรวะไอ้เหี้ย
หนังเงือกน้อย เอาแล้วแม่งเปลี่ยนปืนไม่ได้ด้วยโอ้อะไรวะ
โอ้แย่อยู่เฮ้ยกูมีอีโวกด้วยว่ะ
คือ อ๋อ ยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยน้อง
คือ tutorial เสร็จแล้วกูมาเลย
กูปรับกราฟิก low ก่อนเหี้ย
เฮ้ยจริงๆช่องเราเป็นช่องเกมนะครับคุณหนู จริงๆไอ้ที่ผมไปทำคริปโตเนี่ยคือแบบคนเขาชอบนะผมก็เลยไปทำนะจริงๆช่องผมเป็นช่องเกมนะครับ เอาละมา
F X A เออมี
เอา
motion blur มั้ยเนี่ยไม่มีไหม
อันนี้ เรารอใครอะ รออะไร
รอเหี้ยคนสุดท้ายเลยสัส
อ๋อเนี่ย
เฮ้ยกูมาแล้วไอ้เหี้ย
แล้วกูเป็นลูกซองอะกูเปิดโอ้จบแล้วรัก
วิ่งยิงวิ่งยิง
ไม่ยิงไม่ยิง
เฮ้ยมันวิ่งยังไงอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมกูวิ่งเร็วจัง
อ๋อ เฮ้ยหุยเย็ดเย็ด หลังมา
ดิวคลาสสิกบางตัวมันเป็นสปรินต์นะเพื่อนวิ่งเร็วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอือ กูตาย
เอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันไม่โหดจังวะเพื่อน
ไม่กูเปลี่ยนปืนไม่ได้อ่ะทำไมวะทำไมไม่ให้กูเลือกปืน
ไม่มึงกด X E S T แล้วเปลี่ยนปืนได้เว้ยเพื่อน
อ๋อเออ
มัน easy เหรอ
นั่นสินะ
อ๋อเออว่ะ
เออว่ะเออ
เฮ้ยกูมาแล้ว
มาแล้ว
อ๋อกดชิปคือแบบแดดอะ
เออ
แบบแดดจึ๊ดจึ๊ดกะ ตั้งไป
ไม่
เชื่อกู
กู welcome to the Apex Legend ให้พวกมึงแล้ว
ซึ่งยิง
อ๋ออยู่นี่นี่
เฮ้ยอ๋อ
เฮียได้หนึ่งแล้ว
เฮ้ย กรานาตา
สองเพื่อนโอ้ยเฮีย เฮ้ย
กูมองเหี้ยไม่เห็นเลย
แต่กูเก่งจังเลยอะนะ
ตายหนึ่ง เอือ ข่วย เหี้ยยิงคมยังวะ
เฮียคมจริง
หรือว่ากูไม่ไหววะ ปืนกูมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรกูโดนอะไร อ้าว
ไอ้เหี้ยโหดจังวะ
เออ
เอ๊ะเอเคโคตรแรงอะ
เฮ้ย skill F กูนี่ทำอะไรได้วะเนี่ย ไอ้ ขอโทษได้ไหมล่ะ
เหี้ยมันแดดยิงกู โหดเกิน
เออ อ้าวขึ้นไม่ได้เหรอ
เหี้ย
<laughs> เราต้องเป็นตัวละครเฉพาะเหรอ
เหี้ย เหี้ยโหดเกิน
ไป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 กูมาแล้วกูมาแล้ว
โคตรแหลกเลยสัตว์แหลกลูกกูเหวอวะ
กูไม่ได้แม่งเราปิดเสียงไงแล้วเราไม่ได้ยินเสียงเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยนั่นเล่นแฮกไอ้สัตว์
ใครแฮกวะ เฮ้ยเกินไปเกินไปเฮ้ย มันดึงเพื่อน เฮ้ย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 เอากูตายจนได้อะไรวะ อะไรอ่ะ
ไม่มองเหี้ยไม่เห็นเลยสัตว์ ใครยิงกูวะ
ไอ้รักมันจะมีตัวหนึ่งที่ชุบเพื่อนได้ไม่ใช่เหรอวะทำไมไม่มาชุบเราเลยวะ เขาเป็นไหมเนี่ย
ชุบอยู่มันชุบได้ไม่มันชุบได้ทุกคน เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
น้องรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยเจอบอท
โอ้ ตัวเหี้ยนี่อีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โหมีกำแพง เฮ้ยตายเพื่อน คม
เฮ้ย
เหี้ยแกตลิง
โอ้
พ่อผมแกตลิงไอ้เหี้ย
ทำไมมันมีสโมกด้วยเหรอวะ ทำ
เออกูปาเองเนี่ย
ไมโอ้มึงอย่าปาดิเมื่อกี้มึงไม่ปาก็กูได้1 คิวแล้ว หลักเอ้ย โอ้กูคิว 2กูเล่นมาขนาดนี้นี่กูเพิ่งคิว2เองแล้วเนี่ย
ปาเปิด เข้าวงล้อม โอ้เหี้ย
ทำไม
กูคิว
เฮ้ยโอ้ชัดเจนไอ้เหี้ยเหมือนแฮกเลยอ่ะ
อืม
<laughs> น้องแป๊บนึงกูขอเปิดเสียงก่อน รู้สึกว่ากูไม่ได้ยินเสียงตีนพวกมึงเลย
มันคมมันคม
ทำไมวะ
เฮ้ยตังดาวเหรอ
เดาดิ อ๋อมันต้องวิ่งด้วยกันเว้ยเพื่อน
เชี่ยระเบิด เฮ้ยโอ้โหกูโดนยิงหลัง โคตรแม่ง
โอ้ย
เหี้ยดาวหมดเลยทีมกู
เฮ้ยทำไมเราสู้เขาไม่ได้เลยอะ
เชี่ยเลือดเหลือ 16
ทำไมทุกครั้งที่กูอัดคลิปแล้วทำไมกูต้องมาเจอป้าบอุจจาตาแบบนี้ ไอ้ เฮ้ยมีคนยิงข้างๆด้วยเหรอ เฮ้ยแย่ที่สุด เลวร้ายมากเลย
มาเขาเข้ามาสะท้อนพวกมึงละ
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันทำอะไรกูอ่ะ กูโดนอะไรไม่รู้วะ
เชียรัก
เฮ้ย เฮ้ยตังหลังช่วยกูด้วย กูจะตาย มีกำแพงไว้
โอ้ยรัก กูก็กำแพงไว้เหมือนกันเมื่อกี้
โอ้โหคม
รักมึงดึงไม่ได้เหรอ
ดึงไม่ได้เหี้ย กูแตกแล้วตรงกูจะดึงเหี้ยอะไร เอาเหี้ยมาดึงมัน้
ไอ กูได้ถึงคิวเพื่อน <laughs> ชัดดาว โอเคเดี๋ยวกูลอย
นี่เลย มันไปตายเนี่ยหมดไว้เหี้ยกูไม่เห็นคนเลยเว้ย
แป๊บนึงนะกูว่าสไนดีกว่า กูดูทรงละ
ตอนไหนมึงยิงมันทันเลยวะเหี้ยมันวิ่งเร็วจัง
ทั
โอ้โหกู
นเชื่อกูดิ
มันมี skill เหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้อะ
เย้ เฮ้ยแม่ง
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังมีเกาะด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยหลังไอ้สัตว์
เชี่ยหลังเข้าโคตรไว
เฮ้ยกูฆ่าใครด้วยได้ด้วยวะเมื่อกี้ ด้วยระเบิดหำน้อยกู
เจ๊เจ้า
อันหนึ่ง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โอ้ โหเย็ดเค sniper น้องแตงตึงเกิน
<laughs> ตึงเกิน
เฮ้ยเชี่ยข้างบน เยี่ยมยิงกู04นะซ่า
รอ
เกินไปเปล่าวะเออเหี้ย ให้กูมีอีโวกกดเลยสัตว์ใช้เลย เจอกูแม่เย็น เจออีโบกกูอีโบกกูเจออีโบกกู
โอ้ยกูโดนข้างยิงไอ้บ้า น้องทำไมเขาเก่งกันจังวะทำไมกูไหวกันปะเนี่ยทีมกูอะ อ๋อโดนเขาฆ่าตายอีก
เฮ้ยยัง น้องชายพี่เก่งเกิน
โอ้ยน้องว้าน้องไหวกันปะเนี่ย พวกมึงเล่นตัววินบล็อกกันพวกมึงไม่เห็นไปหล่อยให้กูเลยวะฮะ
เออมองเห็นไว้เพื่อนไม่ใช่ว่ามองไม่เห็น จะมองเห็นอยู่เว้ย
โอ้ ยแต่มันก็มองยากกว่าที่แบบกูเดินไปเดินมาไหม
คมมาแล้วยิงหัวคมคม พูดใครยิงกู
เฮ้ยมาพวกมึงออกมาแล้วละจบยัง
เราจะจบแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกตัวเดียวอ่ะ
จะแพ้แล้ว โอเคแพ้แล้ว ไอ้เหี้ยเอาใหม่เฮ้ย
ตัวนี้พวกมึงแล้วกันอ่านะ พี่ก็จะเล่นลูกซองนะจ๊ะเด็กๆต้องตื่นเต้นนะ
กูจะเล่นหมอไอ้เหี้ยอย่ามาแย่งกูกูจะมีบอท
ของกูเนี่ยหมอไอ้เหี้ยกูเอาตัวชุบไอ้สัตว์
มาไอ้สัตว์ตาสองตาสองเฮ้ยกูได้เลยแล้วกูได้เลยแล้วกูได้เลยแล้ว
ไหนมึงตัวชุบไอ้เหี้ยกูในตัวชุบ
กูตัวชุบกูตัวชุบโดนกูชุบได้เว้ย
ไอ้กู ready เลย กูวิงบ็อกวิงบ็อกได้
โดนมึงชุบไม่ได้โดนกูชุบได้เพื่อน
เย้เจ๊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 เก่งจังเลย
มันก็มันก็ฟูมันก็ฟูฮิลรีเวิร์ดรีวัตอันนั้นเหมือนกันปะวะเหี้ย
กูยังรีวาร์ดไม่โดนกูไงเมดิกโดนอ่ะใช่ปะ
อย่าเหี้ย
เออหาว
มึงรู้จักการแทรกซึมไหมเพื่อน เอาการแทรกซึมอ่ะ
อืม อืม
โอนเท้าเฮ้ยทำไมเราต้องเจอคนเก่งด้วยกูนี่กูเล่นตาแรกของชีวิตเลยนะ
ไอ้เหี้ยนั่นมันโปรล็อกไอ้เหี้ย
เออ
เก่งคุยเลย
ก็ต้องมีโปรล็อกแน่ๆเลยนะ
มันโปรล็อกเวต่างมึงไม่เห็นเป้ามันเหรอ
กูว่าน่าใช่
ยิงอย่างยิงอย่างเอาไอ้เหี้ย
มันโกงเกินมันให้เม็ดเดียวเลยเว้ยไอตัวนั้นน่ะแบบใครแบบที่เดินไปรัวแปะ สไลด์ยิงด้วยแปะนัดเดียวเลย
มันรู้ไงมันคมล็อกหัว
อีกคนนึงไม่มีสิทธิ์เลือกครับเลือกที่หลังเพื่อนไม่มีสิทธิ์เลือกครับ
อืม
ไม่มีสิทธิ์เลือกมันก็มีให้มึงเลือก6ตัวครับก็ได้เล่นไปครับก็เล่นแอเรียลไป
อืม กู กูปรับภาพโลเพื่อที่จะมาเลือกตัวก่อนเลย
เออเอาเหรอ
อืม อืม
ต้องปรับภาพโลด้วยเนี่ย
มันโหลดเร็วขึ้นเลย โหลดเร็วขึ้นไงสัตว์
อ๋อ <coughs> เฮียว่ะไม่มีใครเล่นเอเรียลเลย <laughs> มันชื่อเฮียอะไรตัวละครกูยังไม่รู้เลย
ไอ้กูมาละ อุ้ยเอาเหี้ยปืนลั่น
ไปเอาขึ้นดิไอ้เหี้ยขึ้นดิ
ปุ๊บ
อ๋อกูต้องกด E อ๋อกด F เฉยกูกด
ไปเลย
F เฉย
โดน activated เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะกูโดนระเบิดตาย
เฮ้ยกูโดนโอ้โหแม่งเอ้ยคมมาเหี้ยเนี่ย
เชี่ยกูโดนระเบิดตายคืออะไรวะ
ที่มันยิงคมจังวะ มาฮิวไปเพื่อน
เอ้ยเอา
ตายหนึ่ง
เป็นไงโดนด้วยเหี้ยโดนน้องรักยิง
โดนกูช็อตไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยกูลุกเฉย
วินวอล์คครับเพื่อน
แวเบ้อะ
กูตายเหี้ย ชุบควยอะไร ชุบกูมาแตก เฮ้ยไปช่วยมันที่อีบาสอะ
นี่ไอ้เฮ้ย เออสวยเพื่อน น้องบาสน้องบาสบาสไทเกอร์
ช่วยเพื่อนแป๊บ
เอ้ยโอ้โห
เฮ้ยตังไปแหละ
เฮ้ยเฮ้ย มันให้กูไม่กี่เม็ดเว้ยเพื่อนมันให้กูไม่กี่เม็ดเลยเว้ย กูตายเลยเว้ย
เหี้ยตัง
แหลกๆทำไมแหลกๆวะเนี่ย ปีกู94รักมึงเลือกประเทศอะไรเนี่ย
กูจะรู้เหรอ
ไอ้เหี้ยใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมเป้ามึง
โอ้ ชิต เฮ้ยกูยิงได้เยอะขึ้นเว้ยกูมีการพัฒนา กู evolution e-sport แล้ว
ยิงมันไอ้บาสสัตว์เออสวยเพื่อนลูกซองตอกมัน
เฮ้ยโอ้โห
เออ
เฮีย
มาแล้วมาแล้วกูวินบอลแล้ว
ที่รักตื่นไอ้ที่รักตื่น
กูวินบอลแล้วกูวินบอลแล้ว
เอาขึ้นมาทำควยเลยนะ
<laughs> เอาไม่อยากตื่นแล้วเพื่อน
กูอ้อมอยู่กูอ้อมอยู่กูลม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 ดัน
เหี้ย กูตาย
เฮ้ยทำไมเป็นงั้น เอ้ย
นี่กูโดน activated ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอคนละ
ไปต่อกูไปต่อ
ตายตายหนึ่งครับพี่ชายใหญ่ พี่ชายใหญ่ดอนนอนพื้น
กูอ้อมให้อยู่กูอ้อมให้อยู่
ไปปุ๊บมีสไนด์ตัวหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่นะไม่นะ ทำไมกระสุนมันน้อยอ่ะ
โลแล้วเพื่อนเออสวย ไปอย่างเงี้ยค่อยสูสีไอ้เหี้ย
เฮ้ยสูสี
แต้มดีแต้มดี
สูสีสูสี
แต้มดีแต้มดีแต่มันนำ
เฮ้ยกูเจอแล้ว มึงตายมึงจะตายหำขาดแล้วน้อง พี่บอกเลยว่าน้องตาย กดตัวครับกดตัวไม่ยิงหัวครับ
ยิงหัวไม่โดนครับตัวที
เฮ้ยสไลด์ยิงเฮ้ย Apex ว่ะ
เออ
ยี่ Apex Legends มันเป็นไปได้ยังไง แล้วพวกมึงโลพวกมึงไหวกันไหมเนี่ย เฮ้ย
อุ้ยช่วยกูด้วยบัส เอือ
เฮ้ย เออสวยเพื่อน เฮ้ย
กูมี ไอ้กู
กูมาเร็วกูมาเร็ว มาเร็วเกียนเร็วซ่อมเร็ว
ไอ้กูมีฮิว station เว้ย
เออใช่ใช่
ใครจะเอากู
กูบล็อกแล้วกูบล็อกแล้ว กูบล็อกแล้วกูเอาแล้ว
เหลือแปดไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเรา
มึงใช่ไหมมึงตัวปัญหาทำกูอะ
ไป
เฮ้ยไหวไหมเพื่อนไหวไหม
เอ้ยตังเมาฮิว
โอเคเพื่อน
เหี้ยมึงขึ้นไปไงวะน่าไอ้สัตว์
ไม่มันตัวละครกูมันขึ้นได้
อยู่นี่อยู่นี่
มันจะพอไปเพื่อนจะพอไป
เฮ้ยมีฮิวเพื่อนเออ heal station เว้ย
ไปแล้วกูฮิวเสร็จแล้ว
มาดิสัตว์กูอยู่ใน heal station กูละ
เอาแล้วเฮียกูทำไงเนี่ยเอาขึ้นได้แต่กูแล้วกูทำไงต่อ
กูไม่ไปไหนอะ
ขึ้นได้มันก็มีคิวขึ้น
ไอ้ฮิว station station station
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาตายเอาหวย
โอ้ยเจ็บมากเลย
ตาย
เอ้ยโอ้โหกาดกูมาเลย
อ๋ออันติไอ้เหี้ย
นี่แหละกูเลยอยากเล่นวินบล็อกไงทุกคนอ้าว
ตายตายโอ๊ยตังเป็นไรอะ
ไอ้เหี้ยกูตายเพื่อน เฮ้ยดึงหน่อยเฮ้ยรักมึงดึงเร็วเพื่อน
เฮ้ยตัง
มึงดึงเร็วมึงเชื่อกู
กูรู้กูรู้กูดึงอยู่
เออ
เฮ้ย กูถอยเลย
เฮ้ย
ใครเป็นไรใครเป็นไรไม่รู้ไม่รู้ เฮ้ยสวยบัสไปดัน ที่มันอยู่ไหนวะ
ไอ้
น็อกสวยบัส
สนุกจังเลยอ่ะสนุกจังเลย กูเกิดเลย
สวยบัส
กูเอาแม่งอะ
อุ้ย
เดี๋ยวมันเจอกู
ตายหนึ่ง
เพื่อน
เจ็บเจ็บเจ็บตอนนี้เจ็บ
มาดิสัตว์มาดิ
ใครเป็นไอ้บัสอ่ะ ที่นี่โลมากเพื่อน
งอมาดิมาดิ
โอ้โหหลังกูเพียบเลย
อุ้ยเหี้ย
มาดิมาดิ กูได้ snipe แล้วเมื่อกี้ บอกเลยเกมเปลี่ยนน้องถ้าพี่ได้ snipe เอาไปไหนกันหมดเลยเฮ้ยกูเจอแล้ว
อุ้ย ไอ้กูอยู่ heal station มาช่วยกูด้วย
วอล์กวินวอล์กวินวอล์ก
อุ้ยโหกูจะตาย
วินวอล์กไงล่ะ เฮ้ยโอ้ยลวงมาเลย
เฮ้ยสวยบัส เจ็บเจ็บเจ็บมึงเจ็บมาก ปุ๊บ
เฮ้ย
เหี้ย เฮ้ยใครวะไอ้เหี้ยตังอะวิ่งไปดิ
โอ้โหชิบหายแล้ว
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู กูได้ฮิวแล้วกูได้ฮิวแล้ว
ยิงมั่วแม่งไงสัตว์เหี้ยกูอยู่ในโคโซโลกอะ เฮ้ยหลังเข้า
ได้แล้ว
ไป
มาแล้วกูไปแล้ว เชี่ยกูจะตายเพื่อน
สวยบัส
โอ้ยชิต เฮ้ยสกอร์สูสีดูดี
เฮ้ยไป
เอ้ยเอาแล้วทำไมกูตายอ่ะ เฮ้ยหลังเข้าเฮีย <coughs> กูสาไล่แฟงให้
ไปอีกหนึ่ง ปุ๊บ
เฮียนี่แม่ง
เฮ้ยใครเป็นไร
โอ้โห
ว่าไงเนี่ย
ใครเป็นไรอ่ะ น้องชายพี่เป็นไรน้องชายพี่
โอ้ยเชี่ย
ไป
สวยเพื่อน
เฮ้ยตังกูจูบมึงได้ไหมเนี่ย
อ้าวไม่ทันแล้วไม่เป็นไรกูกด spacebar ไปแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้แพ้
โอ้ไม่โคตรมัน เย้
เฮ้ยสนุกสนุกสนุกเอาใหม่เดี๋ยวมึง
เย้เฮ้ย
8 คิว
เจอกูตาหน้า ต้องจัดแล้วจัดแล้วกูชอบมากเลย
กูมา
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เปลี่ยนปืนก่อน
พวกมึง
อันนี้ปะที่จะพัฒนาไปเป็นคิดซุปเปอร์วีได้ น่าจะกระบอกนี้แหละ
เฮ้ยออกดิเออสวย พวกไหนเล่นตัวคลิกมันก็คลิกประตูเข้ามาประตูหน่อยนะเพื่อนนะไอ้เหี้ยใช่ไหม
เฮ้ย มนุษย์อยู่ไหนวะ
มนุษย์อยู่ไหนวะมนุษย์มนุษย์มนุษย์
นี่ไงน้องรัก first blood ก่อนเลย น้องรักคมน้องรักคมน้องรัก first blood
กูเจอแล้ว
เฮ้ยใครแม่งน็อกไว้สัตว์โง่ยิบหาย
กูเจอแล้ว
สวยเพื่อนได้2 คิว
มึงชุบเพื่อนเหรอ
เฮ้ยกูโดนยิงเชี่ย ไอ้เชี่ยกูโดนลุม
ใจเย็นๆกูหาให้อยู่กูหาให้อยู่
เอามันดิ
อืม
เฮ้ยแปลกๆแล้วไอ้เหี้ยทีมกู เฮ้ยมึงชุบเพื่อนดิสัตว์เพื่อนจะตายแล้วเฮ้ยโดนอะไรอะ
เฮ้ยกูยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
ที่เกือบตายสัตว์โดนที่อะไรฟันวะ
นี่ไอ้สัตว์มีดฟันไอ้เหี้ยกูโดนมีดฟัน โดนนี่กูฟัน
สวยเพื่อน
เฮ้ย
ผมมาก
เฮ้ยโอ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 ้ยเดินไล่กู
เฮ้ยมีตัวข้างบนไอ้บัส
เฮ้ยโอ้โห
สวยคม
อยู่ไหนวะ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 ต้องหาให้เจอ
กูช่วยบัสก่อน
ไม่งั้น เพื่อนเล่นยาก
ตายหาแล้วเพื่อนตายหาแล้ว
โอ้
กูไปชุบมึงเนี่ยไอ้เหี้ย ไป
หนึ่งตัวซ้าย
เฮ้ยใครบอกดีไว้มีไหม
เอ้ยทุบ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 
เฮ้ยหืมกูเกือบตาย
ได้ยินเสียงไอ้เหี้ยอุ้ยโอ้โหกูโดนช็อต ข่วย เฮ้ยใครโดนมีฟันแล้วนะ เฮ้ยกูโดนโอ้ยโดนบัตรกูช็อตตายไอ้เหี้ย <laughs> โง่ ไป
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
คม ไปหลัง รัดกูไอ้เหี้ย
นี่ไงสัตว์ กูช่วยมึงด้วยเนี่ย
สวยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อยิงเขายิงเขาไม่ใช่ยิงกู
ยิงมึงเหี้ยอะไรนะ กูน่ะคนยิง
มันเกิดฝั่งนู้นเกิดฝั่งนู้น
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ตายตาย ไปหลังเข้า
วอล์ก
ไอ้เหี้ยมันจะตายแล้วไอ้สัสเออสวย คม
เอ้ยแม่นจังวะน้อง headshot ได้เหรอ แลกนาล็อก1992ปลาฉลองขึ้นบก ไปลุย ทำไงดี
ไปเลยบัตรลูกรักของพี่
โอ
ตรง้นี้ลมได้ เฮ้ยว่าแล้วต้องมีคนอ้อม แม่นจังอะ โอ้ยฮิวฮิวฮิวมันฮิวตัวเองอยู่ศพกูอยู่ศพกู
วงไปเพื่อน มึงอย่าเพิ่งรีบเกิดไอ้สัส
มีคนตายแล้ว เฮ้ย นี่ไอสัตว์มีดฟันน้อง
หืมต่อให้ชักแม็กอยู่สัส
อืม เอ้ย โอ้
แม่งเม็ดเดียวนั่นแหละสัตว์ โอ้ยโอ้โหมึงจะมาทีละสองตัวดิเหี้ย หลบไม่ทัน
โอ้โหปืนโคตรแรง โอ้โห เอามันดิเหี้ย มันจะต้องศพกูเนี่ย
สองตัวสองตัว หมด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 กูได้หมดเลย
สวยเพื่อน
เอ้ยแล้วทำไมอีกคนหนึ่งไม่ยิงช่วยกูอ่ะ
กูเองเพื่อนกูเองกูเอาอยู่
ดึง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 
ดึงแล้วกูดึงแล้ว
แล้วก็ดึงแล้วก็ดึงแล้ว
เหี้ยน้ำตายตายไหนวะสัส
ได้แล้ว มีคนอ้อมหลังกู กูก็จะอ้อมมันอีกทีหนึ่ง อ้อมไหนอ้อม
ไอ้เหี้ยวิ่ง
เท่ากับอ้อม
แม่งวิ่งอ้อมโลกอยู่สัส
พักเพื่อน กูชุบกูชุบชุบชุบ
โอเคโอเคโอเค บัสมา บัสระวังหลังไอ้
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยโอ
เหี้ย
หลัง
้ยทำไมมีอีกตัวหนึ่งรอวะ
เฮ้ย นอนกูนะเพื่อน
เฮ้ยโอ๊ย
เฮ้ยใครวะเนี่ยไอ้บาสอะ
มาจากไหนเนี่ย
ดูกูดิ
โอ้ชิต เฮ้ยมึงอยู่แต่ลืมนั่นเหรอน้อง ระเบิดแตกใส่ตามึงสวยดึงกู ไอ้เหี้ยไม่ดึงกูอะ
โอ้โหกูโดนลุม
โอ้
เอ้าไอ้เหี้ย
เหี้ย
แดง
เชี่ยเชี่ยแม่งเอากูจัดเลย
กูช่วยอยู่หลัง
โอ้ยหลังยิงกู เอาเดินติด
ตายหนึ่ง
เอา สักยิงโดนกู เชี่ย
โอ้โหเอ้ยเหี้ย
โอ้ เกี่ยวดีๆสกอร์ไม่ได้ห่างมาก
ปรนำเพื่อน
โอ้
บัสบัสบัสชุบบัสต้องชุบ
ย เฮ้ยกู
เหี้ยบัส
ยิงตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งมาหากู
โอ้ย
ถ้ามึงไม่ยิงเพิ่มมันจะตาม
เอ้ยมันมา10เลยไอ้เหี้ยมันถือแค่ลิ้นยิง เอามาดิ กูว่าเราเกาะกลุ่มไหม เกาะกลุ่มเนี่ย มาดิมาดิ โอ้โหปืนโคตรแรง ตัดปืนบอก10ไอ้เหี้ย ก็ไม่โดนสตัน
เฉียเกือบตายกู
ไป
โอเคเต็มแล้วเหี้ยแค่เดินผ่านก็เต็ม
โอ้ย
อืม
อ่า
ตาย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 
ไป
โอ้ยโอ้โหมีดฟันกูจังไรวะ
โอ้โหมันนันติมา
ยิงไม่ได้มีดฟันน้อง <laughs> กูก็ทำไม่ใช่เหรอวะ ทำบน กูทำอะไรเนี่ย เอ้ยยิงในยิงโอ้เกินไป โอเค
ไปครับชนะ
เฮ้ยชนะเว้ย โอ้
เอาไว้
เอาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมสกอร์กูเยอะจังวะ
สกอร์มึงเท่าไหร่
อ้าว 7,000
จริงอ่ะ
เออดีเหี้ยโอ้ยน้ำขัง
กู ดูมึงดูกูยิงยังไงน้องมึงดูนะ
เดี๋ยว
หนึ่ง อันนี้ได้สองตัวสองตัวซ้อน
เย่
สอง
เย็ด
สาม headshot ไอ้เหี้ย
เย่ เย่คมคม
โอเคสัตว์คลิปนี้ก็เท่านี้แหละสนุกแล้ว